เรื่องเล่าขวัญผวา เด็กชายทุเรียน วาดเป็นผู้หญิงที่ชอบกินทุเรียนมาก เธอชอบกินทุเรียน กินจนน้ำหนักขึ้นเป็น100 กิโลกรัม ใครเห็นใครก็เยาะเย้ยถากถาง โดนบูลลี่มาตั้งแต่เรียนมัธยมจนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัย วาดไปสมัครงานที่ไหนใครก็ไม่รับด้วยน้ำหนักที่มากเกินไป เจ้าของงานจึงกลัวว่าวาดจะทำงานไม่คล่องแคล่ว อ๋อ เราคงรับคุณทำงานไม่ได้หรอกครับ ท่าทางคุณดูตุตะตุตะ ผมว่างานห้างไม่น่าจะเหมาะกับคุณ งาน PR โรงแรมก็คงจะไม่ได้ แหม อ้วนแล้วยังไง อ้วนแล้วทำงานไม่ได้ตรงไหน ดูคุณเถอะมาว่าฉันอ้วน ดูท่าทางตุตะ ตัวเองน้ำหนักเบานักนี่ ขึ้นตาชั่งแข่งกับฉันไหมล่ะ ใครจะหนักมากกว่ากัน โถ่เว้ย ไม่ทำก็ได้ วาดโมโหหนัก จึงกลับมาบ้าน ด้วยความกลุ้มใจ ยิ่งกลุ้มก็ยิ่งกิน นี่น่ะ กินให้หมดเลย อ้วนนักใช่ไหม ฉันจะอ้วนให้มากกว่านี้ให้ตายไปเลย คอยดู หนัก120มันน้อยไป ฉันจะเอาหนัก200เลยคอยดู นี่กินทุเรียน กินให้ตายไปเลย วาดร้องไห้ไป กินไป จนเกิดอาการจุก กินต่อไม่ได้ เหล่าทุเรียนที่อยู่บนต้น เริ่มหนักใจ พวกเธอ ถ้าขืนให้แม่คนนี้ กินพวกเราทุกวันทุกวัน วันละหลายกิโลแบบนี้ มีหวัง พวกเราสูญพันธุ์แน่ นั่นสิ กินอย่างกับตายอดตายอยากมาจากไหนแบบนี้ พวกเราก็แย่สิ หล่อนเล่นไปกว้านซื้อทุเรียนมาหมดจังหวัดแบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ เราต้องทำให้แม่คนนี้ลดน้ำหนัก พอลดแล้วหล่อนก็จะไม่อยากกินเรา แม่คนนี้อ้วนสะสมมานาน จะยอมลดน้ำหนักง่ายๆหรอ หาผู้ชายหล่อๆมันล่อสิ พอมีความรักมันก็อยากจะผอมเองนั่นแหละ จะหาจากไหนล่ะ ผู้ชายหล่อๆ นั่นไง ไอ้ทุเรียนลูกใหม่ที่อยู่บนต้นนั่นน่ะ กำลังห่ำหามหน้าขบเพาะ ให้มันปลอมตัวเป็นมนุษย์สิ หลังจากนั้นก็มีมติจากชาวทุเรียน ให้ทุเรียนหนุ่มได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ปลอมตัวเป็นมนุษย์หนุ่มรูปหล่อเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ทุเรียนไม่ให้ถูกวาดกินจนหมด ชายหนุ่มสูดดมกลิ่นตามตัวมีกลิ่นทุเรียนอ่อนๆเขาไม่ชอบใจนัก แต่คนที่ชอบกินทุเรียนเป็นชีวิตจิตใจอย่างวาด ได้กลิ่นทุเรียนก็เดินลงบันไดมา โอ้โห หล่อจังหามานานแล้วผู้ชายที่มีกลิ่นตัวเป็นทุเรียนเนี่ย ว้าย ชื่ออะไรจ๊ะ ผมชื่อ เฮ้ยชื่ออะไรดีวะ ป้าทุเรียนก็ไม่ยอมบอกว่ามนุษย์มันชื่ออะไรบ้าง ว่าไงพึมพำพึมพำชื่ออะไร ผมชื่อหมอนทองครับ ตายใช้น้ำหอมกลิ่นทุเรียนยังชื่อพันธุ์ทุเรียนอีกหุยพี่ชื่อวาดนะทำมาเดินอะไรแถวนี้ล่ะ ผมมาหาบ้านเช่าครับเห็นพี่ประกาศหาคนหาร โอ้ยพี่ประกาศหาคนหารค่าเช่าก็จริงพี่รับแต่ผู้หญิงใครจะกล้ารับผู้ชายมาอยู่ด้วยแต่ก็นั่นแหละ สารรูปอย่างพี่ใครจะสนจริงมะ ใครว่าล่ะครับ ถ้าพี่วาดออกกำลังกายกินทุเรียนน้อยลงผมว่าพี่วาดจะต้องสวยจนหนุ่มๆตามจีบไม่เว้นแต่ละวันแน่ จริงเหรอ จริงสิครับลองลดน้ำหนักดูไหม โอ๊ยพี่ลองมาหลายหนแล้วไม่เคยสำเร็จ ครั้งนี้ต้องสำเร็จครับผมจะช่วยเอง ชายหนุ่มบอกขึ้น ด้วยความหลงเสน่ห์หนุ่มกลิ่นทุเรียนวาดจึงยอมลดน้ำหนักลดอาหารลงและยอมออกกำลังกาย โอ้โห ทำอะไรนะหมอนทองน่ากินมากเลย สลัดผักครับพี่ต้องกินสลัดแล้วก็ลดเนื้อลดน้ำตาลนะครับ อีกแล้วหรอพี่อยากกินทุเรียนหมอนทองชะนีทุเรียนทอด พอก่อนเถอะครับเดี๋ยวทุเรียนจะสูญพันธุ์ ชายหนุ่มบอกด้วยเสียงจริงจังแต่วาดหัวเราะ บ้าพูดอะไรทุเรียนมีมากมายในโลกใบนี้จะสูญพันธุ์ได้ยังไง <laughs> สวาปามขนาดนั้นจะไม่หมดได้ยังไงวะ ชายหนุ่มแอบบ่น แล้วพาวาดไปออกกำลังกายที่โรงยิม ไม่ไหวแล้วว่าโอ๊ยออกกำลังกายมา20 นาทีแล้วพี่จะตายแล้วนะ ยังครับยังครับดูสิเผาผลาญแคลอรี่ไปหน่อยเดียวเองออกต่อ โอ๊ย อะไรน่ะเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ อึดอึดอึด หญิงสาวออกกำลังกายโดยมีหนุ่มทุเรียนช่วยดูแล จนเวลาผ่านไปหลายเดือนน้ำหนักของวาดก็ค่อยๆลดลงจนกระทั่งหุ่นดีสวยภายในครึ่งปี เหล่าทุเรียนฉลองกันด้วยความดีใจที่ทำให้วาดเลิกกินทุเรียนไปนานแล้ว กรีดแม่คนนั้นผอมแล้วตั้งแต่หล่อนผอมหล่อนก็ไม่กินพวกเราเลย นั่นสินั่นสิแกเก่งมากเลยนะหมอนทองได้เวลากลายร่างมาเป็นทุเรียนตามเดิมแล้วล่ะ หนุ่มทุเรียนอึกอักเพราะด้วยระยะเวลา6 ปีเขาเกิดความรู้สึกผูกพันและรักแม่สาวอ้วนคนนั้นเข้าแล้วเต็มเปา เขากลับไปหาวาดเพื่อจะบอกลาแต่วาดกลับมาสารภาพรักเขา ขอบใจมากนะหมอนทองถ้าไม่ได้เธอพี่ก็คงกลายเป็นเยอ้วนที่โดนบูลลี่ตอนนี้พี่สวยแล้วก็หุ่นดีเพราะเธอพี่ชอบเธอนะเราเป็นแฟนกันนะ ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ จะสารภาพว่าเธอก็รักพี่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ <laughs> พี่ก็รักเธอ วาดไม่ยอมฟังอะไรก็ตรงเข้ากอดรัด ด้วยความรักที่มีต่อเธอหนุ่มทุเรียนจึงเผลอไผลมีอะไรกับมนุษย์อย่างวาดเข้าแล้วก็ต้องปล่อยเลยตามเลย ตัวเองเขารักตัวเองนะ เขาก็รักตัวเอง แล้วทั้งคู่ก็คบหากันเป็นแฟนจนกระทั่งวันหนึ่งวาดได้ตั้งท้องขึ้นหมอนทองดีใจมากตื่นเต้นเพราะนี่เป็นลูกคนแรกของเขา เขาจึงเฝ้าทนุถนอมฟูมฟัก โอ๊ย หมอนทองพี่ปวดท้อง พี่ว่าพี่จะคลอดแล้วอะ ฮะจะคลอดแล้วเหรอครับเอายังไงดี ทำไมพี่รู้สึกเจ็บจี๊ดๆเหมือนมีหนามอะไรแทงท้องตลอดเวลาเลยโอ้จะคลอดแล้ว ทำคลอดให้พี่ด้วย วาดไปโรงพยาบาลไม่ทันเธอได้คลอดลูกออกมาโดยมีหมอนทองสามีเป็นคนทำคลอดให้แล้วทั้งคู่ก็ต้องตกใจเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นทุเรียนพันหมอนทอง ฮะ ทำไมลูกของเรากลายเป็นทุเรียน ผมมีเรื่องจะสารภาพความจริงแล้วผมคือทุเรียนทุเรียนที่เป็นทุเรียนจริงๆอะไรกันแล้วลูกเราล่ะ วาดร้องไห้ด้วยความเสียใจถึงจะชอบกินทุเรียนมากแค่ไหนแต่ก็ไม่อยากให้ลูกเกิดมาเป็นทุเรียน ว้า ว้า ฮะ เสียงอะไร เสียงอะไรน่ะ หมอนทอง เสียงเด็กร้องในทุเรียน หรือว่า ทั้งคู่อยู่ในอาการตกตะลึง ว่าตัดสินใจจะเอามีดมาผ่าทุเรียน เดี๋ยวพี่ ถ้าเกิดผ่าแล้วลูกตายขึ้นมาล่ะ แล้วเธอจะปล่อยให้ลูกเป็นทุเรียนไปตลอดชีวิตรอคนมากินงั้นเหรอ พี่ไม่ยอมนะ วาดบอกแล้วผ่าทุเรียนออก แล้วก็เจอเด็กชายตัวเล็กน่ารักอยู่ในนั้น ที่มีรูปร่างมนุษย์ ฮะ ลูกจริงๆด้วยหมอนทอง หญิงสาวดีใจมาก นับตั้งแต่นั้นมาเธอกับหมอนทองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยมีเด็กชายทุเรียนเป็นแก้วตาดวงใจ และนับจากนั้น เธอกับเขาก็ช่วยกันซื้อที่และปลูกทุเรียนไว้เต็มสวน แต่ไม่ยอมกิน เพราะถือว่าทุเรียนคือญาติของสามี จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเด็กชายทุเรียนที่พี่ตั๊กเอามาฝากค่ะ หวังว่าน้องๆคงจะชอบเรื่องนี้กันนะคะ ไอเดียเรื่องนี้ได้มาจากการดู Facebook แล้วเจอทุเรียนนะคะ มีแต่คนโพสต์เรื่องกินทุเรียนทุเรียนทั้งนั้นเลย พี่ตั๊กก็เลยได้ไอเดียมาแต่งเรื่องนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ